โกบริวารน,นรกขุมใหญ่นรกหนึ่งขุมนรกใหญ่หนึ่งขุมมีบริวารสิบหกขุมเทอทิทลษสี่ขุมออกจากนรกขุมใหญ่แล้วต้องผ่านจะไปด้านไหนก็ตามต้องผ่านนรกบริวารสี่ขุมเหมือนกันหมดแต่อย่าลืมว่านรกทั้งสิบหกขุมทั้นสี่ทิศนี้มีลักษณะการลงโทษเหมือนกันเป็นการ ให้สัตว์ทั้งหลายที่ออกจากนรกขุมใหญ่ผ่านสี่ขุมแล้วก็แล้วกันไปไม่ต้องเลี้ยวมาตกทั้งสิบหกขุม้วยความจริงแค่สี่ขุมก็อาการหนักอยู่แล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วทรงตัดไว้อย่างนี้นี่ก็จะขอพูดย,ย่อเยะเพื่อเป็นแนวทางสําหรับท่านทั้งหลายเวลาไปดูนรกจะได้รู้จักว่านรกนั้นมีอะไรอยู่บ้างไม่ใช่ดาสทงเดช องสมเด็จพระบรมโอระเธิยทรงตัดว่านรกทั้ง16ขมนั้นมีชื่ออย่างนี้คือมีชื่อเหมือนกันบอกชื่อสี่ขมอุสุฑทนรกท่านรวมเรียกว่าอุสุฑทนรกคือว่ารวมเรียกอุ่าอุสุฑทนรกเพราะว่านรกทั้งสี่ขม16ขมเรียกชื่อเหมือนกันหมดเป็นชื่อล้าสนักงานใหญ่เร่กล่าวว่าอุสุฑทนรกนี้ล้อมรอบ เป็นบริวารของนรกขุมใหญ่แปดขุมขุมละสิบหกขุมเพราะฉะนั้นอุสุทธนรกนี้จึงมีรวมกันอยู่หมดทั้งหมดทั้งสิ้นหนึ128่งร้อยยี่สิบแปดขุมคือหนึ่งล้อมรอบชั้นสันชีพระนรกสิบหกขุมสองล้ 2, อมรอบกาลสุตตานรกสิบหกขุมสามล้ 3, อมรอบสังคาตานรกสิบหกขุมสี่ล้อมรอบโลลุวะมหานรกสิบหกขุม ล้รอมรอบมหาโลละวะมหานรกสิบหกขุมหกรอมรอบตาปะมหานรกสิบหกขุมเจ็ดรอมรอบมหาตาปะมหานรกสิบหกขุมแปดรอมรอบเอเวจีมหานรกสิบหกขุมรวมเป็นอุสุตนรกหนึ่งร้อยี่สิบแปดขุมทึงกล่าวต่อไปเพราะฉะนั้นจะกกล่าวถึงอุสุตนรกเพียงแค่สี่ขุม ซึ่งล้อมรอบเป็นบริวารในทิศบรุรพาของมหานรกคุ้มที่หนึ่งคือสันชีพนรกเท่านั้นเพราะว่าอุสศธนรกในทิศอื่นๆก็ดีและในที่ล้อมรอบเป็นบริวารดีในมหานรกอื่นๆก็ดีมีเช่นมีชื่อเหมือนๆกัน <c oughs> ต่างกันในเพียงว่าจะมีโทษหนักเบาวกว่าก,กันเท่านั้นหมายถึงว่า สำหรับนรกที่รอมรอบสัญชีพรนรกก็มีโทษเบาลงโทษเบาไปนิดหนึ่งนาขุมที่สองที่สามที่สีก็ทวีขูนไปแต่การลงโทษคล้ายคลึงกันถ้าเหมือนกันแต่หนักเบากว่ากันเดี๋ยวนี้สำหรับนรกขุมที่หนึ่งเรียกว่าคูถานรกนี่นั่นขออภัยกำลังเป็นหวัด <c oughs> ท่านพณท่านบอกว่าขั้นพนโทษจากนรกคุ้มใหญ่แล้วอาเซกรรมยังไม่สิ้นสัตว์นรกทั้งหลายก็ต้องเคลื่อนออกจากนรกคุ้มใหญ่ไปรับทุกข์โทษอยู่ในนรกบริวารที่ใกล้ชิดมหานรกเป็นอันดับที่หนึ่งต่อไปนรกบริวารที่ตั้งอยู่ใกล้ชิดกับมหานรกเป็นอันดับที่หนึ่งมีชื่อว่าคูถานรกก็คูธานรกนี้ ที่เต็มไปด้วยหมนหนอนไปอันมากซึ่งแต่ละตัวก็มีปากแหลมขมมันเข็มทั้งตัวก็อ้วนพีใหญ่โตเท่าช่างสารและดูหน่าเกลียดน่ากลัวมากไม่เห็นสัตว์นรกตกลงมาทั้งครูฐานนรกนี้เจ้าหนอนนรกเหล่านั้นก็แสดงความอาการยินดีมีความหิวขึ้นมาทันที ดีใจมากเข้ามาได้กันล้อมกันกัดสัตว์นรกนั้นต่างพากันแทะก,กัดกินเนื้ออย่างอริดอร่อยจนกระทั่งเหลือแต่กระดูกเมื่อเหลือแต่กระดูกก็พากันกัดกินกระดูกต่อไปให้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสนอนนรกบางตัวที่ตัวยังเล็กพอเข้าไปถึงกลอันใหญ่ตัวกว่าของสัตว์นรกแล้วก็พากัน ไตเข้าไปในปากไปกัดกินไส้ใหญ่ไส้น้อยตับไตปอดแล้วก็ลอดออกมาทางเบื้องทวารเบื้องล่างบ้างข้างบนบ้างกัดกินอวัยวะภายในเสร็จแล้วก็ออกมาจากปากแลดูหน่าเสีสสเอียนบรรดาสัตว์ทั้งหลายนรกทั้งหลายเหล่านั้นต้องสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสจงกว่าจะสิ้นกรรมสิ้นกรรมนี้ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ถ้าไม่ได้บอก นี่จำไว้ก็แล้วกัน <c oughs> สำหรับท่านที่ได้มโนมยุธิจงอย่าลืมจำชื่อให้ดีดูลักษณะให้ดีอย่าลืมว่าตามพระบาลีท่านพูดไว้เป็นตัวอย่างเท่านั้นในการที่ถูกกัดถูกกินถูกทึ้งแบบนี้มันจะเจ็บปวดอย่างไหนก็ลองคิดเอายุงกัดเรานิดเดียวเราบอกว่าเจ็บมดกัดนิดเดียวบอกว่าเจ็บนี่แกกินเนื้อเถือเนื้อเถือหนังเถือไส้ตับไตไส้ปอด แล้วก็จงอย่าลืมว่าเหลือแต่กระดูกน่าแไม่ตายเนื้อหมดไปนอนเลิกแท้เมื่อไรเนื้อเกิดมาใหม่นอนก็แท้ใหม่ต้องรับผลกรรมอย่างนี้ไปจริงกว่าจะสิ้นโทษผมว่าอย่าลงเลยดีกว่ากับนรกสําหรับนรกขุมที่สองชื่อว่ากุกุละนรกท่่นกล่าวว่าเมื่อพ้นโทษจากคูถานนรกแล้ว หาเศกกรรมยังไม่สิน้นจะสิ้นอะไรต้องผ่านนรกนี่แล้วต้องไปยมโลกียนรกออกจากนั้นต้องเป็นเปรตออกจากนั้นต้องไปอสศุรกายออกจากนั้นยังเป็นสติเลชานน้อยนักที่จะตกเฉพาะนรกเพียงเท่านั้นแล้วก็พ้นไปต้องเป็นคนที่คนที่มีกรรมน้อยเบาเขามากถ้าบอกว่าเศกกรรมยังไม่สิ้นไปสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นก็ต้อง เคลื่อนออกจากไปรับออกไปรับโทษอีกในอุสุทเรกอันดับที่สองที่เรียกกันว่ากุกุล,ลนนรกก็ในกุกุล,ลนนรกนี้เต็มไปด้วยเท่ารึงไอ้เท่ารึงก็คือเถาวันมันร้อนแดงเป็นเหล็กร้อนฉานเป็นเหล็กสำหรับเผาสัตว์นรกทั้งหลายได้รับทุกขเวทนาแห่งกล้าแข็ง สัตว์นรกทั้งปวงมาถูกเท่ารึงอันร้อนแรงเผาศาีรษะให้ย่อยยับละเอียดไปเป็นจุนย่อมได้รับทุกข์ทรมานอย่างสาหัสให้เท่ารึงนี้ออกออกก็จะพลาดไปเท่าคือฐานไม่ว่าฐานละเอียดมันมีความร้อนแรงจัดตกพุบลงไปมันก็เผาจนไหม้ร้อนจะร้องจะโอดจะโอยไม่มีความสําคัญ เขาทั้งหลายอย่างนั้นเหล่านั้นไม่มีใครเมตตาปราณีเมื่อร่างกายถูกบทขยี้ถูกเผาจนละเอียดแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ถูกเผาอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะสิ้นโทษนี่กฎขั้งกรรมนิดหนึ่งเราก็ต้องไปตกนรกขุมใหญ่แล้วกลับมาเล่นนรกขุมเล็กอีกเราต้องคิดกันนะต้องคิดกันระมาระวังหน่อยสามอาศิตะปะตตะนรก แต่บอกว่าพอพ้นจากกำแพงแห่งกุกุลนรกแล้วก็มาถึงนรกบริวารแห่งอุสุตนรกอันดับที่สามที่เรียกว่าอสศิปะตะนารกอสิปะตะนารกนี้มีไม้มะม่วงใหญ่ซึ่งมีใบดกครึมอยู่หลามากมีมากนะผมจะว่าตามบาลีภาษาเชจะขัดแล้วตามดัดแปลงนิดหน่อย และดูประหนึ่งท่านบอกว่าเหมือนกับสวนอุทยานมีความสวยสดงดงามน่ารักแล้วก็มีใบคึ้มมีใบหนากว้างใหญ่ไพศาลเป็นเป็นบริเวณกวา้างสัตว์ตั้งหลายนรกถลังล่านั้นมีความที่มีกรรมยังไม่สิ้นมาหลุดพ้นจากกุกกลนรกแล้วก็มาถึงอสิปตะนรกและเห็นสวนมีต้นไม้ เรื่องตนไม่เคยเห็นมาในการก่อนต่านก็ดีใจพากันกล่าวว่ากล่าวกันและกันด้นะวยภาษานากว่าเราทั้งหลายเป็นผู้คนมีบาปเอ๋ยมาเถิดเราพากันไปอาศัยในสวนมะม่วงนั้นเถิดคงจะมีความสกายสกจเพราะว่าเราได้รับทุกข์ทรมานมามาก ต่างคนต่างก็ดีใจว่าดังนั้นแล้วเขาก็ชวนกันเพื่อจะไปนั่งไปนอนเล่นใต้ต้นมะม่วงนั้นแต่พอเข้าไปยังไม่ทันที่จะได้นั่งเล่นนอนตามที่ตั้งใจต้นมะม่วงก็กลายเป็นต้นมะม่วงนรกแสดงความเป็นมะม่วงนรกให้ปรากฏชัดนั่นก็คือมีลมพัดมาอย่างแรง ใบมะม่วงที่ดกคืมึมก็กลายเป็นหอกดำบ,บ้าบางดาบบ้างหลุดร่วงลงมาถูกร่างกายของสั์ขายกระเด็นกระเด็นไปถูกตรงไหนขาดตรงนั้น,น,นเลือดแดงฉานฟังไปแล้วก็หลับตานึกไปด้วยไหวกรรมเนี่ยแม้เราถูน้ำนิดเดียวมันก็แย่แล้ว เจ้าใบมะม่วงมันเป็นดาบคมกริบหอกคมกริบทิ่มแทงไม่เลือกที่ทำให้เป็นแผลเบลวะทั้งกายก็มีแขนขาดขาขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ตัวขาดก็มีแล้วว่าไอ้ขาดขาดอย่างนี้จะนึกว่าเป็นขาดไปเลยมันไม่ขาดขาดแล้วก็ติดติดก็โดนใหม่โดนใหม่แล้วก็ขาดเมื่อบรรดาสัตว์ในโลกทั้งหลายเหล่านั้นต่างกันก็เห็นท่าไม่เป็นเรื่องแล้วไอ้ต้นมะม่วงจังไร เราจะสาใส่มีความสุขกลายเป็นหอกเป็นดาบหล่นลงมาทนไม่ไหวคิดว่าจะเป็นลูกมะม่วงจะกินห้าอร่อยแต่บังเอิญเป็นหอกเป็นดาบก็พากันเพ่นหนีออกจากบริเวณนั้นอยู่ไม่ได้แล้วทั้งกล่าวว่าในขณนะดเดียวกันก็เกิดความอศัศจรรย์เพราะปรากฏว่ามีกำแพงเหล็ก มีเปลวไฟลุกโชนพุ่งประาดแดงโล่ไฟแสงไฟก็พุ่งกับมหาสัตว์สัตว์นรกและข้างล่างกับไฟข้างล่างพุ่งมาจากแผ่นดินโผล่ขึ้นมาบางหน้าสัตว์นรกไว้ไฟนนข้างบนเข้ามามาเรื่อก็มากันหมดเป็นไฟทั้งหมดอีกครั้งนี้ไม่ใช่ต้นมะม่วงแล้ว ต้นมะโม่เป็นหอกเป็นดาบพื้นแผ่นดินมีกำแพงกั้นไฟพุ่งเข้ามาไฟข้างล่างพุ่งข้ามาไฟข้างบนพุ่งข้ามาแกก็วิ่งอยู่ในบริเวณของไฟก็ลองคิดดูร่างกายเป็นแผลเบื่อ่ามาโดนไฟเผาจะมีสภาพเป็นยังไงเลือดก็แดงฉานวิ่งวนเวียนไปมาท่านก็กล่าวว่าแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีสุนัขในรกร่างกายใหญ่โตเท่าช้างสาัร วิ่งมาขบกันกัดกินเลือกกินเนื้อสัตว์นรกจนเหลือแต่กระดูกนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีแรงมีกามาจิกจกินที่มีปากเป็นเหล็กพายกันมาโฉบเขียวแย่งกันก,กินจิกกันกินแบบสบ,สบายๆลองหลับตานึกสภาพแบบทั้งนึกสภาพของแบบนี้ว่ามันจะมีทุกขเวทนาขนาดไหนบ้างศึกษากันไว ไม่ใช่มาเล่าสู่กันฟังที่ท่านนหลายคิดว่านรกไม่มีก็ฝึกอภิญญาให้ปรากฏหรือว่าทำทิฏยิุยานให้ปรากฏธรรมโนวิธีให้ปรากฏหรือว่าพิญญาใหญ่ให้ปรากฏอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็สอบสวนคําสั่งคําสอนคําแนะนาขององค์สมเด็จพระบรมสุคตว่านรกตามที่กล่าวนี้มันมีจริงไหม การจริงพูดมันนี่ตามพระบาลีท่านยอดทาดวการจริงๆจ,จ,จะเสียวสยองหนักจะสยองมากอันนี้ก็ว่ากันไปตามกฎของกรรมอายุเท่าไหร่ท่านไม่ได้บอกต่อไปเมื่อกรรมนี้มันพ้นเสียที่ะต้องตกนรกกลุ่มนี้แล้วก็ต้องไปกลุ่มที่สี่เรียกว่าเวตรณีนรกพอพ้นจากกำแพงอาศิปะตะนรกแล้วมันก็หมดกรรม หมดหน้าที่ที่ต้องลงโทษจุดนี้ก็เข้าสู่บริเวณอุสุธนรกอันดับที่สีซึ่งมีชื่อว่าเวตรณีนรกก็ในเวตรณีนรกนี้เป็นสถานที่เต็มไปได้วยน้ำเค็มน้ำแสบแล้วก็ตั้งอยู่ทั่วกับมีเครือน้ำเหล็กล้อมมเเเีเครวัน เสื้อไหวเสื้อไหว้น้าเสื้อไหว้น้ำนี่มันก็เป็นเหล็กรอมรอบเป็นขอบขันในถ้ำกลางรายกฏว่าเป็นดอกปรถมกับดอกบวัวเยอะแยะสวยข้างๆบริวารบริเวณบริเวณแม่น้ําก็มีเท้าวันมีต้นไหวกลางกระแสน้ําก็มีดอกบวัวสวยงามน้ําก็ใสสะอาด บรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเห็นเข้าก็เข้าใจว่าเป็นแม่น้ำที่มีความเย็นน่าอาบน่ากินต่างก็ปลื้มใจยินดีหวังอยากจะเดินดื่มน้ำกินให้สบายมาวิ่งมาโดยเร็วเพราะกายอดอยากเมื่อเห,เห็นน้ำก็ดีใจเพราะว่าไม่ได้กินน้ำมานานขั้นพอมาถึงเข้าพอมาถึงก็แล้วก็รีบพากันกระโจนลงแม่น้ำ เพราะไฟมันเผาร้อนเต็มทีนี่เห็นน้ําแทนที่จะอยากแต่กินอย่างเดียวก็อยากอาบด้วยเพราดดลลงไปไอ้เครือวไหวมันที่คมกริบมันเป็นเหล็กเห็นแล้วมันเป็นไหวธรรมดาก็มีหนามามันก็ห่อ,อก,กระดาบก็บาดร่างกายทําให้เป็นแผลเวอรวะแล้วก็จมอยู่ในน้ําเค็มลองคิดดู เป็นแผลด้วยถูกน้ําเค็มมันก็แถนเจ็บก็ยังได้ยังไม่พอแถมแสบอีกด้วยเขาต้องหลาย,ย่งได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหาัสแล้วก็ทำไมยังไงต่อไปออหลังจากนั้นก็มีเปลวไฟพุ่งขึ้นจากไหวเจ็บด้วยแสบด้วยมีไฟเผาด้วยน่าหนาหนา่นาเสียดสีอยอง แล้วก็ที่อยู่ในแม่น้ํานั่นเองไฟนรกไหมร่างกายของเขาเขาก็ดำน้ําหนีที่ทาให้ดำแล้วไหมเกรียมเหมือนกับต้นไม้ที่ถูกไฟเผาด้านตั้งอยู่ในป่าเขาบอกว่าบางคนมีร่างห้อยตรงแต่งตรงแต่งเป็นนิยาคล้ายๆกับเครื่องประดับบนน้าไวายร้องนิ่งกระวนกระวายในไม่ช้ากระตกลงไปในดอกบวัว หล่นจากน้ำลงไปในดอกบัวไอ้เจ้าดอกบัวก็เป็นดอกบัวเหล็กมีกลีบเป็นคมกรีบบาทบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไอ้เจ้าดอกบัวนี้ก็ไม่ใช่คมอย่างเดียวนอกจากคมแล้วมันก็ยังแถมมีไฟซะด้วยเผาร่างกายของเขาไหม้แล้วก็ร่างกายกขาขาดเป็นจุนนี่จุนไปมันก็ดิ้นทรมารย ก็ดดจะเหมือนก็เขาท่านบอกว่าเหมือนกับปลาที่ถูกทุบหัดิ้นไปดิ้นมามันเจ็บก็เจ็บไฟก็ไม่ไอร้อนก็ร้อนดิ้นไปดิ้นมาพระตกจากดอกบัวลงไปในน้ําเมื่อถึงในในจีตอนลงในน้ํำนี่เขาก็ดีใจว่าพ้นกรรมสด้ทีตอนนี้เองท่านบอกว่าน้ํามันก็แสบมันก็เย็นจัดแล้วก็แสบแล้วก็เค็ม เพิงกล่าวตามพมีบาลีว่ามาคูจะดำลงไปเน้นๆในน้ำนี่เถิดหนีแล้วให้รอยจะพบน้ำเย็นให้สบายใจเมื่อเขาท่างหลายยังพากันลงไปในน้ำามาในคมเมื่อลงน้ำก็ดำลงไปเพราะจมน้ำก็พบกับคมมีคมหออคมดาบในน้ำเขาอีกไอ้น้ำก็เย็นเย็นแล้วก็แสบแสบเพราะถูกคมหออคมดาบทำอะไร เป็นกล่าวว่าได้รับพุกเขเทเวนเทเวเว,เวทนาอย่างสาหัสทาให้ร่างกายเบิวะแหว่งหนักเข้าไปอีกเออมันเป็นแผลอยู่แล้วก็โดนหนักเข้ามาอีกต้องร้องสะดุดงเสียวไหวกลัวด้วยความเจ็บสาหัสเท่านี้ก็ยังไม่พอยังถูกนายนินรยบาลซึ่งมือถือหอกแหลนหลาวเงื้อเงื้อ,อแล้วก็จ้องจ้วงแทงเอาแทงเอา เหมือนกับมนมุษย์ในโลกเราแทงปลาเออโคแทงปลานี่ระวังให้ดีนะเนื้อปลาที่อยู่ในน้าได้ฉมกเหมือนกันมาแบบเดียวกันนายนิเดียบาลก็เก็บเอาสัตว์ในโกทั้งหลายเหล่านั้นเอาขอเกี่ยวลากขึ้นมาบังคับให้นอนหงายบนแผ่นเหล็กที่เผาจนแดงโชนแล้วก็เอาเหลาเหล็กงัดปากให้อ้าขึ้น เอาก้อนเหล็กที่เผายันแดงโชนที่กําลังสุกแดงอะยัดใส่เข้าไปในปากพอถึงปากปากก็ไม่ตกไปถึงคอคอก็อไม่ตกไปถึงท้องท้องก็ไม่เฮ้ยสึกถึงไส้ใหญ่ไส้น้อยก็ไม่หมดข้างในก็ไม่ไอสัตว์นรกมันก็ไม่ยอมตายร้องครวญครางอยู่อย่างน่างสงสารต่อจากนั้นนายนีเดบนิเดบานเห็นสัตว์นรก กินก้อนเหล็กแดงร้องควงคลางหนักสวยทุกขเวทนาอย่างนั้นคล้ายกับจะมีจิตใจกรุณาจึงร้องถามว่าท่านอยากกินอะไรอยากกินน้ำเลยเพราะนั้นก็บอกเข้าไปเจ้าอยากกินน้ำเลวเกินมันร้อนอยากจะกินน้ำเพราะก้อนเหล็กแดงมันร้อนจัดก,กินน้ำจะได้เย็นเย็นหายร้อนมัน นายเอ็นายนิริยบาลก็จึงพากันเอาน้ําทองแดงที่เขี่ยวเดือดดีแล้วเดือดพล่านมากรอกลงไปในปากขุมนดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อยากน้ำแต่พอน้ําถึงปากปากก็พังทําลายก็ถึงคอคอก็พังถึงท้อง,ท,องท้องก็พังทีนาตตกก็ถึงลาไส้ลําไส,ส้ใหญ่ไส้น้อยก็าขาดกระจุยเลียราดไปแต่ไม่ตายเก่งอยู่ยงคงกระพัน นี่เป็นอันว่ามาตกนรกขุมใหญ่แล้วก็ต้องผ่านนรกบริวารทั้งสี่ขุมอย่าลืมว่าโทษแต่ละขุมทั้งสี่ขุมโทษแบบนี้นรกลึกลงไปทลายการทุกทรมานมันก็มากไปกว่านี้เป็นอันว่าท่านกล่าวไว้ตอนท้ายบาลีเหลอเวลาทีครึ่งท่านบอกว่าท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายอุสุตนรกทั้งสีน่นี้ตั้งอยู่เรียงรายเป็นลำดับขึ้นไป ในทิศบุรพาเบื้องหน้าสันชีพนรกนี่ท้านพูดทิิเดียวนะแม้ในอีกสามที่ก็เช่นเดียวกันเป็นอนุวาานรกที่ตกนรกคุ้มใหญ่แล้วก็ต้องออกมาผ่านนรกบริวารสี่คุ้มถ้ากรรมหนักยังไม่สิ้นไปก็ออกจากคุ้มที่หนึ่งของนรกคุ้มใหญ่ผ่านนรกบริวารสี่คุ้มแล้วก็ไปตกนรกคุ้มที่สองออกจากนรกคุ้มที่สองตกบริวาร สี่ขุมแล้วก็ไปเข้านรกนที่สามว่ากันตามลาดับตามน่ายกวดข้องกรรมอรบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลายอย่าลืมว่าที่บาลีบาบาลีท่านว่าไว้เป็นเพียงตัวอย่างแต่การรับผลกรรมจริงๆถ้าจะดูกันจริงๆแล้วก็ไปให้เห็นด้วยอำนาจมโนยิธิที่เรากำลังฝึกกันแล้วหลายท่านนี่กำลังได้อยู่แล้วจะทราบว่า คำสอนพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วที่กล่าวมาไม่มีอะไรผิดและก็ยังน้อยไปกว่าความจริงเขาพูดความจริงให้หมดให้พูดไม่ไหวเพียงแค่นะรกคุ้มเดียวเรานั่งคุยไปจนตายมันยังไม่จบมองดูเวลามันก็หมดไปแล้วในวันนี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลจงมีแดงสาวกขององค์สมเด็จพระชินนแพทศพลโดยทั่วถึงการสวัสดี